สวัสดีครับ ในบทนี้ผมจะแสดงวิธีการติดตั้ง MetaMask และการติดตั้ง Binance Smart Chain ให้ทุกคนได้ดูกันครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้น ผมอยากจะพูด 1-2 ประโยคเกี่ยวกับ MetaMask ก่อนนะครับ MetaMask เป็นส่วนเสริมของโปรแกรมเบราว์เซอร์ครับ และไม่เพียงแต่เป็นกระเป๋าเงินแบบกระจายอำนาจสำหรับโทเค็น ERC20 และโทเค็น BEP20 แต่ MetaMask ยังสามารถเข้าถึงการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจ นอกเหนือจากการซื้อและจัดเก็บโทเค็นอีกด้วยครับ เริ่มขั้นตอนแรกกันเลย เริ่มจากพิมพ์คำว่า MetaMask ลงใน Search Engine ได้เลยครับ และเลือกรายการแรกที่เขียนว่า metamask.io หลังจากคลิกแล้วกดดาวน์โหลดได้เลยครับ คุณมีตัวเลือกในการติดตั้ง MetaMask บนเบราว์เซอร์ เช่น Chrome Firefox Brave และ Edge นะครับ MetaMask จะเลือกเวอร์ชันที่เหมาะสมในการดาวน์โหลดโดยอัตโนมัติ ดังนั้นให้คลิกที่ MetaMask ได้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือการเพิ่มส่วนเสริมเบราว์เซอร์ของคุณโดยใช้ปุ่มเพิ่มครับ ตอนนี้รอสักครู่แล้วหน้าต่างจะเปิดขึ้นอัตโนมัติ ซึ่งเราสามารถเริ่มต้นด้วยขั้นตอนแรกได้ โอเค หลังจากคลิกเริ่มต้น คุณจะเห็น 2 ตัวเลือกนะครับ ทางด้านซ้ายมือ คุณสามารถใช้ seed เริ่มต้นของคุณ ซึ่งคือ 12 คำที่คุณจะได้รับเมื่อตอนคุณสร้างกระเป๋าใหม่ โดย seed นี้สามารถใช้กู้คืน MetaMask ของคุณได้ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ใดบนโลกนี้ก็ตามครับ ทางด้านขวามือ คุณสามารถสร้างกระเป๋าเงินขึ้นมาใหม่ได้ แต่เนื้อหาอาจจะมากเกินไปหน่อยสำหรับตอนนี้ ดังนั้นสำหรับวิดีโอนี้เราสามารถสร้างกระเป๋าเงินทั้งหมดได้เลย เพียงแค่คลิกคำว่า create wallet ครับ จากนั้นให้คลิกคำว่ายืนยัน และคุณสามารถตั้งรหัสผ่านใหม่สำหรับกระเป๋าเงินของคุณได้เลยครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ด้านหลังหน้าต่างสีเทาจะซ่อนคีย์สากลสำหรับกระเป๋าเงินแบบกระจายอำนาจของคุณ โปรดอย่าถ่ายภาพ 12 คำ หรือบันทึกไว้ใน PC อย่างเปิดเผย จำไว้นะครับว่าใครก็ตามที่ครอบครอง 12 คำนี้ มีโอกาสที่จะเข้าถึงการลงทุนทั้งหมดของคุณ และในกรณีที่เลวร้ายที่สุด เขาสามารถที่จะล้างข้อมูลออกได้นะครับ ทางที่ดีควรจดไว้บนกระดาษและเก็บไว้ในที่ปลอดภัย เช่น Trezor อย่างไรก็ตาม เราจะพูดถึงหัวข้อความปลอดภัยโดยละเอียดในบทอื่น หลังจากที่คุณเขียนลงไปแล้ว คุณต้องพิมพ์ 12 คำสำหรับระบบให้ถูกต้องนะครับ อย่าลืมตรวจสอบด้วย นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้ครับ ตอนนี้กระเป๋าเงินได้ถูกสร้างขึ้นแล้ว อย่างไรก็ตามเครือข่ายที่เราเลือกอยู่ตอนนี้คือ ERC 20 นั่นคือสำหรับโทเค็นและก็เหรียญนะครับ ที่คุณสามารถที่จะเทรดได้ที่ ERC 20 Blockchain แต่ในกรณีที่เราจะลงทุนใน Binance Smart Chain เราต้องตั้งค่าเครือข่ายก่อนครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ทุกคนดูว่าจะต้องทำอย่างไร อีกเรื่องคุณสามารถดูที่อยู่เฉพาะที่คุณกำหนดได้ที่นี่ ที่อยู่ที่เป็นคุณลักษณะการระบุตัวตนของคุณ นั่นหมายความว่าใครก็ตามที่มีที่อยู่แน่นอนของคุณ จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับบล็อกเชนและเหรียญโทเค็นที่คุณมีอยู่ในกระเป๋าเงิน อย่างไรก็ตามจะไม่มีใครสามารถที่จะเข้าถึงกระเป๋าเงินของคุณได้ เพียงเพราะเขารู้ที่อยู่ของคุณนะครับ โอเค ตอนนี้เรามาตั้งค่า Binance Smart Chain กันครับ คลิกที่ไอคอนขวามือที่มุมบนขวา จากนั้นไปที่การตั้งค่า ภายใต้การตั้งค่านั้น เรายังอยู่ในแท็บบนเครือข่าย และเราสามารถตั้งค่าเครือข่ายได้โดยการคลิกเพิ่มเครือข่าย เราสามารถค้นหาการตั้งค่าที่ถูกต้องสำหรับเครือข่ายจากการค้นหา Google ตัวอย่างเช่น ภายใต้รายการ MetaMask Network สำหรับ Binance Smart Chain อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ยังสามารถใช้กับเครือข่ายอื่น ๆ ได้ทั้งหมด เช่น AVAX Cronos Fantom และอื่น ๆ อีกมากมาย เพียงป้อนห่วงโซ่ที่เกี่ยวข้องและคำหลักของ MetaMask ครับ ในลิงก์การเชื่อมต่อ MetaMask กับ Binance Smart Chain หรือย่อว่า BSC เราจะพบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเราตรงกลางหน้าเพจเลย สิ่งที่ดีที่สุดที่ทำตอนนี้คือการคัดลอกบรรทัดที่จำเป็นทีละบรรทัด และขั้นตอนวางบน MetaMask ครับ ดีมากครับ หลังจากเราบันทึกจะเห็นเหรียญ Binance Smart Chain ของตัวเองที่เรียกว่า BNB ตอนนี้คุณสามารถที่จะสลับเครือข่ายได้ตลอดเวลา และดำเนินการบนแพลตฟอร์มต่างๆ ได้เช่นกันครับ และอีกอย่างที่สำคัญที่สุด นี่คือหน้าต่างของ MetaMask มักจะไม่มีลักษณะเช่นนี้สำหรับผู้ใช้ MetaMask Fox มีเพียงมุมขวาบนสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ MetaMask Fox ที่มุมขวาบน เพียงแค่ปักหมุด MetaMask Add-on บนป้ายปริศนา หลังจากนั้นคุณสามารถเข้าสู่ระบบได้ตลอดเวลา และใช้ MetaMask ได้อย่างง่ายดาย แค่นั้นเลยครับ ขอให้สนุกกับการตั้งค่า MetaMask นะครับ